ฝันว่าโดนแก้งาน กรรมตามทันในช่วงนี้ให้ทำบุญกรวดน้ำ จะมีเรื่องให้ต้องครุ่นคิดอย่างหนัก จะมีความกังวลมากกว่าปกติ ด้านความรักคนโสด คุณมีแววได้คนอายุน้อยกว่ามาเป็นเพื่อนสนิทและอาจพัฒนาไปเป็นแฟนได้ในอนาคต ส่วนคนมีคู่ จะมีปากเสียงกันบ่อย ไม่เข้าใจกันบ่อย ด้านการงานและการเงิน ช่วงนี้จะต้องระวังเรื่องคำพูดเป็นพิเศษ เพราะมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องขัดแย้งจนถึงเป็นปากเสียงกันได้ ส่วนด้านการเงิน รายจ่ายส่วนใหญ่ที่เสียไปเป็นเพราะคนอื่นมาขอความช่วยเหลือฝันว่าโดนตามงานช่วงนี้หากจะพูดอะไรก็ต้องระวัง เพราะคนอื่นจะเข้าใจตรงกันข้ามกับคุณ ดูเหมือนว่าช่วงนี้โชคของคุณยังไม่ดีเท่าไรนัก ด้านความรัก คนโสดคงต้องรอไปก่อนเพราะอีกนานกว่าที่คุณจะสมหวัง ส่วนคนมีคู่ ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องมือที่สามที่จะเข้ามาทำให้คุณปวดหัว คนมีคู่หากทำงานติดต่อกับคนต่างชาติ ระวังคนรักของคุณจะหึงหวงเอาได้ ด้านการงานและการเงิน ช่วงนี้มีดวงเพศตรงข้ามอุปถัมภ์ทำให้ผ่านพ้นช่วงอุปสรรคไปได้ด้วยดี การงานได้เพื่อนฝูงคอยช่วยเหลือ ทำให้งานเสร็จเร็วขึ้น ด้านการเงินช่วงนี้คุณจะประสบกับภาวะเงินขาดมือ คุณควรพยายามหาเงินสำรองไว้ให้ได้มากที่สุด